สวัสดีจ้า พบกับแคทนอกสวนนะคะ วันนี้จะมาชั่งหนู <laughs> หนูชั่งกิโล <laughs> ชั่งกิโลขายเปล่า <laughs> นี่นะ อุปกรณ์ชั่งน้ำหนักของเรานะคะ ไม่รู้จะเอาเขาไปใส่อะไรชั่งน้ำหนักก็เลยใส่ถุงชั่งน้ำหนักเลย วันนี้ต้องไปซื้อยาถ่ายพยาธิให้น้องหนูนะจ๊ะ จะกินเป็นครั้งแรก ลืมเอาไม้มา หิ้วเลยนะกันนะจ๊ะ ทีนี้ก็หิ้วเขาขึ้นมาเลยนะคะ หิ้วขึ้นมาเรียบร้อยนะจ๊ะ <laughs> น้องหนูตัวนี้ชายกลางจ้า น้ำหนักของเขาวันนี้นะคะ 235 กรัมนะจ๊ะ นี่ชายกลางนะคะ ทีนี้เหลือพี่ชายใหญ่ ต้องเอามาชั่งน้ำหนักนะจ๊ะ <laughs> ต้องใส่ถุงชั่งนะ ไม่งั้นนางจะไม่นิ่งเลยนะคะ <laughs> กลายเป็นเหมือนแบบเอาหนูมาชั่งกิโลขาย <laughs> น้ำหนัก 235 กรัมนะจ๊ะ ต้องไปบอกคุณหมอนะคะว่าน้ำหนักหนูของเราขนาดนี้จะให้ยาถ่ายพยาธิประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหมอต้องใส่ในหลอดซิลิงเล็กๆนะคะ ใส่ยามาให้เราแล้วเราก็มาป้อนเองนะจ๊ะ ทีนี้ต่อไปจะเอาพี่ชายใหญ่มาชั่งน้ำหนักนะคะ อ้าวชายกลางกลับกรงลูกกลับกรง เอาชายกลางกลับกรงก่อนนะ พี่ชายกลาง พี่ชายกลางกลับกรง นี่เงี้ยวเงี้ยวกลับกรงกลับกรง จะเอาพี่ชายใหญ่ขึ้นมา ดื้อมาก ชุบ นี่ชายใหญ่ นี่ก็คือพี่ชายใหญ่นะคะ หัวฟูขนนุ่ม ต้องมาชั่งน้ำหนัก พี่ชายใหญ่มีเจ้าของแล้วนะจ๊ะ พี่ชายใหญ่ขนนุ่มมากเลยค่ะ หัวตั้งขนฟุย ดูขนเขาสิ ฟุยฟูฟ่อง โอ้ยหัวใจเต้นแรง หัวใจเต้นแรงอะมาอยู่ด้วยกัน หัวใจเต้นแรง หัวใจเต้นแรง โอ้ยชั่งน้ำหนักก่อนลูก ชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้กินยาถ่ายพยาธินะคะ โอเคไหมคะ ชั่งน้ำหนักแล้วจะได้กินยาถ่ายพยาธินะคะ น้องหนูชั่งไปแล้วชายกลางชั่งไปแล้วเหลือหนู <laughs> น่ารักมาก เวลาอุ้มนะเขาจะนิ่งชั่งน้ำหนักก่อน โอ้ยตกใจตกใจ สะอึกสะอึก เข้าถุง เข้าถุงชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักก่อนนะจ๊ะ พี่ชายใหญ่อยู่ในถุงนะ น้ำหนักพี่ชายใหญ่ 325 นะคะ โอ้ หนักกว่าชายกลางตั้งเยอะแน่ ปล่อยน้องลงอะ ทีนี้จะเอาน้องไปใส่กรงทั้งถุงเลย <laughs> ไปน้องลงกรง โอ้ยร้องใหญ่ละ อ้าว <laughs> เอาออกจากถุงลูก ออกจากถุง ออกไปสิ <laughs> เสียงดีจริง ชายกลาง ชายกลางเสียงดีดี นี่อาหารเขานะคะ เป็นหญ้าขน ให้ไปตั้งเยอะนะ เหลือนิดเดียว ไอ้นี่โกโก้ แต่เขาไม่ได้ชื่อโกโก้แล้วนะ เขาชื่อไทเกอร์ เพราะหน้าเขาเหมือนเสือนะคะ ชายกลาง ชายใหญ่ แล้วก็นี่ แม่ชานม แม่ชานมอยู่ตัวเดียวนะจ๊ะ สำหรับคนที่ติดตามคลิปน้องหนูอยู่หลายท่านนะคะ อาจจะแปลกใจว่า เอ๊ะ ตัวเล็กหายไปไหน ตัวเล็กเป็นตัวเมียอีกตัวนะคะ ลักษณะคล้ายชานมเลย เป็นตัวเมียเหมือนกัน ตอนนี้น้องตัวเล็กของเราที่ชื่อว่าหญิงเล็กนะคะ น้องได้เสียไปเมื่อ2วันที่แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าน้องป่วยไม่สบายนะคะ มีอาการซึมอยู่2วัน แล้วก็เช้าวันที่2นะคะ น้องก็ได้จากเราไปแล้วเนาะ ไม่ได้พาทุกคนมาติดตาม ไม่ได้นำมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงสภาพที่เรากำลังดูแลน้องอยู่ แล้วก็ คือ <laughs> ไม่อยากจะไปโฟกัสในส่วนนั้นมากนะคะ เพราะว่าสภาพอารมณ์ของพี่ภูมิเขาไม่โอเคเนาะ ก็เลยมาบอกให้ฟังเพียงเท่านี้ว่าน้องได้จากเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้แคทได้ยาถ่ายพยาธิมาแล้วนะจ๊ะ พี่ภูมิไปเอาจากร้านหมอมาแล้วนะ นี่นะยาถ่ายพยาธินะคะ แคทถ่ายรูปชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็ส่งให้หมอไป พี่ภูมิก็ไปรับยาถ่ายพยาธิมา เดี๋ยวป้อนชายกลางก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาป้อนยาถ่ายพยาธิน้องหนูกัน กินยานะจ๊ะชายกลาง เมื่อเขาอยู่กับคนนะคะ เขาจะนิ่งมาก เดี๋ยวป้อนยาก่อนลูก กันเขาวิ่ง เราก็ห่อผ้านิดนึงนะ นี่นะคะ ห่อผ้าน้องนะคะ แล้วก็ค่อยๆป้อนน้องนะจ๊ะ งำ เอาชายกลางกินยาโชว์หน่อย กินยาโชว์หน่อยลูก กินยาโชว์ <laughs> เรียบร้อย จะแทะหลอด <laughs> พอแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว ทีนี้ไปเอาพี่ชายใหญ่มากินนะ น้องชายกลางกินยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอ๊ยโอ๊ย ชายกลางแทะมือแม่แล้วดูเขาแทะมือไม่เจ็บนะแทะเล่น กินไปแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวไปเอาพี่ชายใหญ่มากินยานะจ๊ะ ไปเข้ากรงเข้ากรง ชายใหญ่มาแล้วนะจ๊ะ <laughs> ชายใหญ่หัวฟู เมื่อกี้จับพุงชายใหญ่แปลกใจมากตกลงชายใหญ่หรือว่าอะไรเนี่ยทำไมพุงโยจัง พุงโยยังกับผู้หญิงเนี่ยฮะ มัมมัม พี่ชายใหญ่ กินยานะจ๊ะ กินยาลูก ยาถ่ายพยาธิ มัมมัม เรียบร้อยอร่อยไหมอร่อยอร่อย อร่อย ไม่ยอมปล่อยหลอดเลย เรียบร้อยนะจ๊ะ กินยาถ่ายพยาธิครบทุกตัวแล้วนะ ทั้งหมด5ตัวนะคะ ตัวใหญ่ป้อนไปแล้วเมื่อต้นเดือน ตัวเล็กก็เพิ่งมาป้อน ไหนน่ารักจัง น้องน่ารักจังน้องน่ารักจังทำไมน้องพุงโยลูก แม่แปลกใจเนี่ยทำไมหนูพุงโยเนี่ยฮะ ชักไม่มั่นใจแล้ว แคทเห็นพุงเขาแปลกๆนะ พุงโยเหมือนท้องเลยอะ ตกลงหนูเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ย ฮะ ตกลงหนูเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ย ยังไงยังไง ไปอยู่กับแม่ชานมดีกว่าไหม ไปอยู่กับแม่ชานมดีกว่าเนาะ นี่ ท้องเขาอ้วนแปลกๆอะ ท้องอ้วนแปลกๆอะ ทุกคน ท้องเขาอ้วนแปลกๆนะแคทกลัวเขาเป็นผู้หญิงจังเลยเนี่ย <laughs> ดูดิแม่แยกหนูไม่ออกแล้วอ่ะแล้วก็หนูมีพุงอ่ะพุงหนูอ้วนด้วยอ่ะ ยังไงเนี่ยกลัวหนูท้องจังเลยเนี่ย ไม่รู้ เดี๋ยว มาอยู่กับแม่ชานมแล้วกัน แม่ชานมฝากน้องหน่อย อยู่ด้วยกัน <laughs> กำแล้วแยกเพศหนูไม่ออก ยังไงวะเนี่ย ไม่รู้เลย ถ้าเขามีไข่นะ ถ้าตัวโตเราจะแยกออกชัดเจนมากว่าเขามีไข่ยังไงไง อันนี้มันแยกไม่ออกอะ ทำไงอะ ไอตัวนี้ก็ยังไงเนี่ย ตัวนี้ก็เล็กกระจุ๋ง ตกลงหนูเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย <laughs> โอ้ แยกเพศหนูไม่ออก เขาตัวเล็กจัดไง คือตัวเล็กเกินไปจนบางทีก็แยกไม่ออก มา ชานมทำอะไร ฮะ ชานมทำอะไร ทำไมวิ่งกัดกันน่ะ ชานมเขากัดน้องอ่ะ ชานมดุอ่ะ ชานมกัดอ่ะ กัดน้องทำไมอ่ะ ต้องแยกออกมานะคะ เมื่อกี้แคทต้องแยกเขาออกมานะ โดนชานมกัด เนี่ย หนูโดนชานม โอ้ย โดนแม่กัด ต้องแยกน้องออกมา น้องโดนแม่กัด อยู่ด้วยกันไม่ได้ ยังไงเนี่ย สงสัยต้องมาอยู่กับพ่อเหมือนเดิม มาอยู่ด้วยกันฝั่งนี้นะ แต่ว่า สิ่งที่เป็นข้อสงสัยวันนี้นะคะ เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เลย มันอ้วนผิดปกติ แล้วน้ำหนักมันก็เยอะขึ้น ถ้าเทียบกับไอ้ชายกลางนะ ตัวมันเล็กกระจุน แล้วตัวเนี้ย แคทเข้าใจว่าเขาเป็นตัวผู้ พอมาวันนี้ไม่แน่ใจแล้ว เพราะเขาอ้วนมีพุงเหมือนท้องเลย คือให้เขาอยู่ฝั่งเนี้ยนานมากตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย แล้ววันนี้เขาอ้วนเอาอ้วนเอาเนี่ยยังไงเนี่ย ทั้งหมดนี้ คือคอกเนี้ยเป็นคอกตัวผู้นะคะ แล้วเมื่อกี้ลองเอานางไปอยู่กับชานม ชานมไล่กัด ว้า ยังไงเนี่ย พอมาอยู่ฝั่งนี้ไม่เป็นไร อยู่กับชานม ชานมไล่กัด สัญชาตญาณแม่มันกัดกันเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่แคทต้องเรียนรู้นะคะ เพราะว่าไม่เคยเลี้ยงหนูเนาะ เป็นครั้งแรกที่เลี้ยง ชักไม่มั่นใจแล้วสิ อาจจะต้องแยกไอ้เจ้าตัวนี้ออกไปนะคะ <laughs> โอ้ยโอ้ย วันนี้ก็จบภารกิจการป้อนยาถ่ายพยาธิน้องหนูของเราทั้งสองตัวนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบาย